แม่ซ้ำนี่ลูกสิซ้ำใดสิขอเบิ่งลูก
ยาวว่าลูกละเก่งก็แม่อีกเจ้า
ใส่ลูก
What you what
ครับแม่
Oh no.
โอ้ย แม่กับลูก โอ้ยห่างกันว่ามันหัดไงกับเมืองอุดร
เต็มยศอีหลีเนาะลูกแม่
ผู้ใดก่อนนี่
ลูกชายเจ้า
เอา
ไม่ยัง
ลูกชายข่อยจังไหนเขาไม่ได้เอาลูกมานำ ไปถามไม่ดีนี่แม่นนี่หยังเป็นผู้ใดเนี่ย
คอยตอบดีๆด้วยเลยว่า ลูกเจ้า
เอาบักไอ้ก็อยู่บ้านบวน ลูกไผ่
ลูกเจ้า
ลูกไผ่
โอ้ยเนาะว่าเข้าใจบ่อันนี้ภาษาเหนือเขาอู้ว่า ลูกเจ้าหรือว่าลูกเปิ้ลน่ะนะเจ้า
ลูกเปิ้ลลูกเปิ้ลลูกเปิ้ล
เจ้า
ว่าจังสันแน่มาเฮ็ดหยังล่ะเนี่ย
ลองก็ได้ล้ำก็ได้เจ้า
ลำซิ่งได้บ่เนี่ย
ล้ำซิ่งก็ได้เจ้าเบิ่งดูล่ะสารรูปแม่เบิ่งแต่งตัวแบบนี้มือนี้คือแต่งตัวแบบนี้เบิ่งไปเบิ่งมาน่ารักอ่ะ
เฮ้ย
ย่องเอาของเจ้าของ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาละ
มันจะกินไก่ในเหล้าตัวเนี่ย
เอาละ
เอาคันว่า
ถามแน่ว่าเบิดกาแฟเช็คอินจักซอง ฮะ
มือนี้
ไก่พอไส้บ่ได้เลยเนาะแจ๋เลยเนาะ
ลำซิ่งเวลา
ครับผม
โอ้ยลำซิ่งลำมวนๆให้แม่ฟังแน่
ช่วงนี้ฟังลำซิ่งครับ
เอา
สาธุสา ขอวันทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้มีฤทธิ์เดชกล้า อย่าไปไหน ท่านคุณครูผู้ฝึกสอนอย่าหนีไกล ก้มกราบไหว้ ทั้งบิดรและมารดา วอนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วย จงมาช่วยปกปักและรักษา ลูกแสดงวันนี้อย่าค้างคา มีปัญญารอบรู้สู้หมู่มาร
คนละสร้างแม่มัน
ละลูกขอหวานวอนไหวแฟนฟังอย่าถิ่มปล่อย ฝากแน่เด้อฝากวัดชัยนันท์พระเอกหมอลำตัวน้อยน้อย ซอยสวย อย่าปล่อยไหล ใส่ห้องห้องเอ้ยเอ้ยโฮ เด้อแฟน เด้อ เอายาวบัดนี้
เรียกเฝ้ายาวให้ซอยจักบาทเนี่ยมันเป็นแต่มวนแท้
เออซอยซอยซอย
ซอยก่อนเดี๋ยวยาย
อะซอยซอยนกแต่แต่บินกวมไปพักกะเหลาผู้ไหลมากหัวเขาขอเสียงหน่อย
เงี้ยวเงี้ยว
นี่ก็มี
เงี้ยว
ชะเฮ อ้าวฮันนี่จดเจ้าจดเจ้าในเศร้าก่อนฟ้ากายจดเจ้าเศร้าก่อนก่อนกายพาหน้าในมาดแมนแทนเจ้าเยาวกอดโอ้ยนันนานันนาลำหน้าไรเด้อแมนบาดป้อนบาดป้อนก่อนกายประชันบทสดเอาเด้อคันหมอแคนหมอแคนอะไรเดียวปัดมาเด็กเขามากระเด้อละแมนนักหนานักหนาไปลีลามาดใหม่ลุงเอ้ยนั่นนะไปสนใจกระเด้อละแมนอย่าโค้งอย่าโค้งไปลงรวมอย่ารอขอแฟนเตรียมเด้อละแม่นทาจอทาจอนี่ละพอฟังเม็ดก่อนลำเด็ดเด้อละแม่นเขาเขียนเขาเขียนผาเขียนเขียนคนฟังเอาผลเด้อละแม่นงานสั่งงานสั่งไปซุ่มทางเขาแต่งยางเขาแต่งยางเขาแต่งเขาแต่งเขาแต่งหนักแกงหมาเด้อแม่นมาเหี่ยวมาเหี่ยวหวานเจียวคอยชิมจากหูจากกระเด้อละแม่นต้องจิ้มต้องจิ้มชิมรสโกกอคณะไลเพี้ยนสลอละสารพันแฮมมีกะละกระเด้อละแม่นโยนแกโยนแก้วแสนจุ่มบ่อทอผ้าหน้ารายเตรียมตาจอถ้าจอต้องห่างบางส่วงราชสิกระเด้อละแม่นเถือกบ่วงเถือกบ่วงบ่ต้องห่วงมัดชกยกที่มีเด้อแม่นบท
โอ้ยซอยนะซอยนะคนตกหัน
คนตกหัน
คนตกหันซอยนะซอยนะ
ตกหันแล้วตกหันแล้ว
โอ้ยเอาขึ้นมา หัวแตกโอ้ยเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาจะไปเลย ถึงหินหมดถึงหิน
มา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 ลุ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 
โอ้ยซอยนะซอยนะเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา เอาขึ้นมาถึงหินถึงหิน
ซอยกันซอยกันโอ้ย
ไปยังเอาไปยัง
โอ้ย
ขอบใจหลายๆเด้
เออ
อพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่หัวแตกมาดิ
เอาเด้อเอา
ตายตาย
มาแม่มาแม่มา
อยู่ใส่ล่ะอยู่ใส่ล่ะ
ไปละพนักงานเสียงอีสานนั่นน่ะมันเฮ็ดหยังอยู่
โอ้ย
มาแม่มาแม่เร็วๆ
เลือดไหลโอ้
โอ้ยมึงดูเลือดอาบแล้วมึงดูอุ้ย
โอ้
น่ากลัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณจะไปไหน โอ้ย เจ็บนี่ โอ้เลือดไหลไป ปาดพุ่งวิดเลือดแล้ว จะไปตาย
ไว้มึงจักเอาเงินอยู่เว้ย มาเร็วเร็วเร็ว
แนวหามแนวหาม
เอามาหามบ่
ขนาดที่ตายอยู่เห็นเงินแลนใส่แหม
เอามาหาม
เอามาหามบ่
เออไปโรงพยาบาลเจ้าเอา โอ้ โอ้ ลงมาทางกันแล้ว โอ้ย ถามดีๆ โอ้ย
ไป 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 ฟ้าว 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 ฟ้าว
ไอ้หยังบัดเนี่ย
เออ เออ เออ
โอ้ ซับเลือดก่อน
เออ โอ้ ยังหวงเงินอยู่เว้ย
ญาติเงินกัน เอา ไป ไป
ไป
โอ้ย เฮ็ดดีๆ ด้วยนะ เฮ็ดดีๆ ดีๆ โอ้ย บ่ได้ไปง่ายหรอกกูว่า
เขาสิหามอยู่ เขาสิหามอยู่
จะไปไสอยู่เนี่ย
โอ้ย สมแล้วแสดงเนาะ ขนาดเจ็บสิตายไปแต่ขึ้นค่าโตให้อีหลีได้นี่
เฮ้ย โอ้ เออ โอ้ย
ปาด เรามั่นใจคักอีหลีแหม